ช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะคะถึงเรื่องของการประชุมรัฐมนตรีอินโด-แปซิฟิกครั้งที่ 3 ค่ะซึ่งวันนี้ทางรายการนะคะได้รับเกียรติจากนางสาวสมฤดีพู่พรอเนกค่ะรองอธิบดีกรมยุโรปนะคะซึ่งตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะที่จะมาพูดคุยกันสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทางท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจากรายการ บันทึกสถานการณ์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ท่านรองคะการประชุมรัฐมนตรีอินโด-แปซิฟิกครั้งที่ 3 นี้เราจัดกันที่ไหนเรามีวัตถุประสงค์ที่มาความสำคัญมียังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับการประชุมรัฐมนตรีอินโด-แปซิฟิกครั้งที่ 3 เพิ่งจัดขึ้น ที่กรุงบรัสเซลส์เมื่อต้นเดือนนี้ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับความสำคัญก็คือว่า ทางภูมิภาคอินโด-แปซิฟิกเนี่ย มีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์แล้วก็เชิงเศรษฐกิจ ในด้านเศรษฐกิจเนี่ย ภูมิภาคนี้มีประชากรอาศัยอยู่กว่า 65% นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มี GDP กว่า 60% เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นภูมิภาคที่มีความสำคัญสำหรับการประชุมในครั้งนี้มีการหารือในหลายๆประเด็นที่เป็นความท้าทายทางภูมิรัฐศาสตร์ความมั่นคงเศรษฐกิจ แล้วก็มีผู้เข้าร่วมมากมายนะคะกว่า 69 ประเทศแล้วก็ 6 องค์การ ในส่วนของประเทศไทยเรามีท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบันตรีนะคะก็ได้เป็นผู้แทนประเทศไทยเข้าร่วมด้วยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการประชุมที่ประเทศไทยให้ความสำคัญเพราะว่าเป็นประเด็นที่เราจะต้องมีการถกระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะในการประชุมแต่ละครั้งครั้งนี้เนี่ยมีไฮไลท์ของการประชุมที่น่าสนใจยังไงบ้างคะ
ค่ะตามที่ได้เรียนเมื่อสักครู่นะคะ ในช่วงนี้ภูมิภาคอินโด-แปซิฟิกเนี่ยเผชิญกับความท้าทายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันของมหาอำนาจนะคะในพื้นที่นี้ในเรื่องของด้านเศรษฐกิจในเรื่องของห่วงโซ่อุปทานแล้วก็รวมถึงสภาพภูมิอากาศด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในการประชุมก็จะมีการพูดคุยกันอยู่ใน3ประเด็นนะคะ ไฮไลท์แรกก็คือในเรื่องของด้านเศรษฐกิจ ที่ประชุมก็ได้คุยกันว่าทำอย่างไรที่เราจะมีการ สร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานแล้วก็อาหารนะคะในการเรื่องของการขจัดอุปสรรคทางการค้า แล้วก็รวมถึงการกระชับความเป็นหุ้นส่วนในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมแล้วก็ในเรื่องของดิจิทัลแล้วก็ความเชื่อมโยงค่ะ
ค่ะ
ในส่วนไฮไลท์ที่2จะเป็นในเรื่องของการ ร่วมมือนะคะในเรื่องของการนำไปสู่ Green Transition ซึ่งในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะว่าตอนนี้ถ้าทุกท่านได้ทราบกัน ประเทศต่างๆรวมถึงประเทศไทยเนี่ยก็มีการพูดคุยกันในเรื่องของการ มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยมีการคุยกันว่าเราจะมีการสนับสนุนในเรื่องของการเงินสีเขียวกันอย่างไรนะคะ ส่วนประเด็นสุดท้ายที่มีการไฮไลท์กันในที่ประชุมก็คือในเรื่องของ การแก้ไขความขัดแย้งนะคะโดยอาศัยการปรึกษาหารือนะคะการกระชับความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างประเทศ เราต้องยอมรับนะคะว่าประเทศในปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตามลำพัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องพึ่งพากันในด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนแล้วก็รวมถึงด้านภูมิรัฐศาสตร์ด้วยค่ะ
ค่ะ ประชุมกันถึง 69 ประเทศที่มาร่วมกันประชุมในครั้งนี้ แล้วไทยต้องการผลักดันอะไรเป็นพิเศษไหมคะในการประชุมครั้งนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับประเทศไทยนะคะเราได้มีการเข้าร่วมในกลุ่มหารือย่อยด้านที่3นะคะด้านภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็ความมั่นคงประเด็นหลักๆที่เราได้ย้ำในที่ประชุมก็คือว่าเราเห็นถึงความสำคัญของการที่แต่ละประเทศจะต้องร่วมมือกันแล้วก็ยึดมั่นในระบบโลกหลายขั้วนะคะเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นขนาดเล็กขนาดกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงของเราในเวทีระหว่างประเทศเนี่ยถ้าเป็นเสียงเล็กๆน้อยๆนะคะก็ ลำพังประเทศเราก็คงจะเสียงเบานะคะแต่ถ้าเกิดเรายึดหลักในแง่ของภาคีนิยมในเรื่องของโลกหลายขั้วเราก็จะมีเสียงมากขึ้นอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญในการย้ำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อีกอันนึงก็คือเรื่องบทบาทของอาเซียนเราก็เห็นความสำคัญของบทบาทอาเซียนในการสร้างสมดุลของมหาอำนาจนะคะเราต้องการให้อาเซียนเนี่ยเป็นทางออกอีกทางเลือกหนึ่งในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในภูมิภาคแล้วก็เราก็ได้ ถือโอกาสในการย้ำบทบาทของไทยแล้วก็บทบาทของอาเซียนในการช่วยเหลือ เมียนมานะคะให้เมียนมาเป็น สามารถหาทางออกได้แล้วก็นำไปสู่สันติภาพความมั่นคงแล้วก็ประเทศที่มีเอกภาพโดยเราก็ได้นำเสนอข้อริเริ่มทางด้านมนุษยธรรมของไทยในการประชุมด้วยนะคะโดยสรุปก็คือว่าเราก็ได้มีการยกระดับนะคะแล้วก็ยกบทบาทของไทยในเวทีระหว่างประเทศเป็นอีกเวทีหนึ่งที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนจริงๆมีอีกประเด็นหนึ่งที่เราได้มีการผลักดันก็คือว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย ก็ได้มีการหารือคุยทวิภาคีกับอีก2ประเทศนะคะกับรัฐมนตรีต่างประเทศฮังการีแล้วก็เนเธอร์แลนด์ซึ่งก็เป็นโอกาสให้เราเนี่ยได้นำเสนอแล้วก็ขอรับการสนับสนุนใน4เรื่องนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ไทยให้ความสำคัญทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมุ่งสู่การจัดทำความตกลงการค้าเขตการค้าเสรีไทยสหภาพยุโรปอันนี้ก็จะช่วยเรื่องปากท้องคนไทยแน่นอนนะคะอันที่2ก็คือเรื่องวีซ่าเชงเก้นนะคะ ก็สามารถทำให้ประเทศไทยในอนาคตถ้าหากว่าเราสามารถเจรจาได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะได้ให้คนไทยไปท่องเที่ยวหรือเดินทางไปในเขตเชงเก้นได้โดยที่ไม่ต้องมีวีซ่า ส่วนอีก2เรื่องก็คือในเรื่องของการขอรับการสนับสนุนในเรื่องของการขอให้ไทยสมัครเข้าเป็นองค์สมาชิกองค์การเพื่อความร่วมมือการพัฒนาระหว่างประเทศอันนี้ก็เป็นการยกระดับมาตรฐานของสินค้าไทยแล้วก็รวมถึงประเด็นสุดท้ายก็คือในเรื่องของการขอรับการสนับสนุนการเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งชาติอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของบทบาทไทยในเวทีโลกเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะท่านคะการประชุมนี้เนี่ยเอื้อประโยชน์ต่อประเทศไทยแล้วก็คนไทยยังไงบ้างคะ
ค่ะ แน่นอนนะคะเพราะว่า ประเทศในกลุ่มการประชุมในครั้งนี้ทางกลุ่มสหภาพยุโรปนะคะเป็นกลุ่มที่ดำเนินการประชุมแล้วก็เป็นผู้ริเริ่มการประชุม ความสำคัญของ EU หรือสหภาพยุโรปเนี่ยก็เป็นทั้งหุ้นส่วนการเมืองที่สำคัญของไทยเป็นทั้งประเทศที่มี กลุ่มประเทศที่มีเทคโนโลยีสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การที่ไทยเข้าร่วมในการประชุมเนี่ยค่ะก็มี2โอกาสก็คือ1ย้ำความเป็นหุ้นส่วนกับทางสหภาพยุโรปอันนี้ก็เอื้อประโยชน์กับประเทศไทยแน่นอนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดทำเจรจา FTA ไทย EU ในที่เรากำลังดำเนินการอยู่แล้วก็รวมถึงความร่วมมือนะคะในเรื่องที่เป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีความก้าวหน้าทางด้าน Green Transition ความก้าวหน้าทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือแม้กระทั่งทางด้านดิจิทัลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการประชุมครั้งนี้ก็ นอกเหนือจากจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะคะให้กับประเทศ EU แล้วก็กลุ่มประเทศในอินโดแปซิฟิกแล้วเนี่ยไทยเราก็ยังสามารถที่จะแสดงบทบาทนะคะที่ในเวทีระหว่างประเทศได้นะคะในหลายๆเรื่องที่เรามีความก้าวหน้าเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะทางรายการค่ะต้องขอขอบคุณนะคะท่านสมฤดี พู่พรอเนกนะคะรองอธิบดีกรมยุโรปมากนะคะที่ท่านมีโอกาสมาพูดคุยกันเดี๋ยวโอกาสหน้าจะได้พูดคุยกันใหม่นะคะท่านคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะยินดีนะคะขอบคุณทางรายการบันทึกสถานการณ์เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ